อุ้ยอุ้ยได้
เอาละอยู่อยู่อยู่ทุกคนอยู่
อุ้ย
ได้
อยู่อยู่
มันหนูขอจับดิ
อยู่ คนถ่ายดูจับดีๆจับดีๆ เอายัง
มองไม่เห็น
เอา
เอาเอาจับจับถ่ายดีๆที่พอจะทักนะ
อะ
จับให้อยู่นะ
อะ
แน่ๆนะ
อะ ชักดีๆนะ
อือไม่ออกปล่อยก่อนปล่อยก่อน
เออพ่อมันดีนะหนูกลัวหลุดอ่ะ
เอาพ่อจับเอง โอ้โหโอ้โหโอ้โหทุกคนง้างไม่ออก
อืม ทำไมเป็นไงอ่ะ
ง้างไม่ออก โอ้โหโอ้โห
โอ้ยโอ้ย โอ้ยทุกคนใหญ่มาก
อ้าว
โอ้โห
เก็บแต่สะโพกเก็บแต่สะโพก เปิดสะโพกเปิดสะโพกโอ้โห
โตกอยู่ไหนอะ
อ่ะเราบุกมาข้างนอกเลย
อืมแขวนไว้เลย
มาทุกคน
นี่นะคะ
อันนี้ตัวที่สองนะทุกคน
ตัวที่สองแล้วนะครับ วันนี้เรามาหากบกันนะครับเราได้หัวไฟใหม่
เออหัวไฟ
โอ้โห
โอ้โหโอ้
เกิน
ยโอ้ยโอ้ย
อุ๊ย
โอ้ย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 
เอ้ย
ไม่ดีแน่เลยเอาถุงวันนี้มาต้องถุงปุ๋ยป่ะ ต่อกี่ตัวสองตัว แม่พี่โพสตาดีจังโอ้โหสะโพกขาด
ไงอะ
มัดหน่อยมัดหน่อย มัดเลย
มัดยังไง
มัดอย่างนี้
อ๋อฮะ
มัดเลย ให้แน่น
แป๊บนึงสิ
โอ้โห งานเข้าแล้ว นะเราต้องพออย่างนี้เอางี้เลย เอาละทุกคนเราต้องเอาไปอย่างนี้
คน
เรียบร้อยค่ะ
ใช้งานบ่อยจัด
ฮะ นี่ กลัวหลุดจัง เราไปแทงอะไรเนาะถึงเอาดึงไม่ออก
อย่าเพิ่งจะล่วง
เนี่ยพ่อพ่อพ่อรีบอ่ะพ่อรีบ พี่โฟสเหยียบไหม
หืม
เพราะมันตาดีมันเห็นกบ
พี่โฟส พี่โฟสเหยียบไหม
เฮ้ยนู่นตัวปะไม่ใช่กบปะ
ฮะ
กบปะเนี่ย
ไม่รู้อะ
อะไรทุกคน
อะไรอะ
เต่า
ขยะ
เต่าโอ้โห
ขยะ
โอ้โหคือเต่าจริง ไปเราไปต่อข้างหน้ากันเรื่อยๆเนาะ เพราะกบมันก็จะอยู่ตามข้างทางนะครับ
ถ้าเกิดเลยนะ
นู่นกับคนมีคนหา นู่นเห็นปะ รถไฟบ้านเหรอ
ไฟไฟบ้าน
เหรอ
อยู่ไกลลิบปิ้วเลยนะ
อ๋อไฟไม่ติ้วเลย มีมันจะอยู่ใกล้ๆแล้วนะมันน่าจะอิ่มแล้วกบ นี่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 ตัวเบลอเลยตัวเบลอเลย เบลอเลย เอาคน คนส่งสปอตไลท์
ว้าว จะต้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย อุ๊ย
ดูไหนอ่ะ
เขาอยู่ตรงนี้ปะ
ไม่อยู่
เนี่ยอยู่ในเนี่ยอยู่ในตรงนี้ปะ
นะ
เนี่ย
ไปแล้ว
ฮะ ไปไหนเลย
ใช่เหรอ ไปแล้วเหรอ
ไม่น่าไปไหนไกลเนาะ
มีปลาขาวตอมเต็มเลย
อืม ทีแรกมันหมอบอยู่ในนี้แต้เลย ทุกคนไม่ได้กินแล้ว
นี้ต้องโดนบ้างแล้วล่ะ
ไปแล้วล่ะ เราไม่ได้กินกบแล้วตัวนี้
ว้าว
รอดไปเราไปหาตัวอื่น
มีวะยังไม่ถึงข่าว
อ๋อ แสดงว่ายังไม่ถึงข้าวเหรอ
ใช่แล้ว อุ๊ย
โอ้โห
อุ๊ย
ไว้อะไรแต่น้องเขียดที่ไส้แตก
เพราะอย่าจับไม้นะไม้พอจะจับเปื้อนแล้วล่ะ
นะ
โอ้เสียงปืน โหพลาดไปได้ไงตัวเมื่อกี้นี้เนาะ
อืมน่าได้จังเลย
ต่อไปต้องให้น้องไอโฟนนักล่าหว่านแหแทงมั่งละ
ตอนเย็นๆนะมันจะอยู่ตรงเนี้ยเยอะมาก แต่ทำไมทำไม
ถึงได้หายไปหมดเช่นนี้
ใช่
พระองค์ไม่เข้าใจ
หืม
ทำไมถึงเป็นเช่นนี้
อนงเหรอ
พระองค์
อเจ้ามิเข้าใจเหรือเหตุใด จึงเป็นเช่นนี้เล่า
ไม่ได้อะไรโกมอะไรก็อะไรก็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 
เออ
อ่ะ โอ้ โอ้
ช่วงนี้แถบนี้กบก็เยอะก็อยากไม่มีกบ
เฮ้ยเฮ้ย ล่อนแล้วนะ
เฮ้ยเราเราเจอสองตาเหมือนกบป่ะ เหมือนกบเหมือนกบเนี่ยเห็นป่ะ
ไหน
นู่นไง หนูหรือกบคน
เออ ไหน
ทุกคนเราเจอหนูหรือเจอกบไม่รู้นะ เฮ้ยกบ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 
กบกบ
กบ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 
กบจอดจอด แทงเลย
กบเลยโคกอ่ะ
แทงไปเลย
เดินเดินเดิน
ได้ไหม ได้ไหม
โอ้โหได้นะครับทุกคนนี่
โอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ไม่สุดเลย
ตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวเราใส่ตะวกกัน้
โอ
เอาไปเอาตะวกเอาไป นี่เราได้มาสองตัวแล้ว
สามตัว
ตัวที่สาม
สามตัวแล้ว
โอ้
อือหือสามตัวแล้วเด่นกันดงดังดงดังเลยนะครับ แหมเป็นไง
เล่นไอ้นี่เลยอะ
หัวไฟกับ ไฟสปอร์ตเราใช้ได้ดีเนาะ
สุดยอดเลย
ใช้ได้ดีนะ
ทุกคนว่ามันจะหลุดไหม
ไม่หลุดหรอก
หน้าเหมือนหนูมากเลยอะพ่อ
ไหนดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราได้ยินเสียงน้ำไหลไปดูน้ำไหลไหมเสียงน้ำไหลไปไป
แล้วเราไม่ได้เอาไอ้นี่มา
ไปส่งสปอตไลท์ ส่งสปอตไลท์เลย
เราไม่ได้เอาแหมานะ
พ่อเอากบ
แต่เจอจิ้งเหลน
อืมไม่มีครับเดี๋ยวเราไปหา เราคิดว่าน่าจะมีดีกว่า อย่างนี้ไม่น่าจะมี ไปดูจุดน้ำไหลปากท่อดีกว่าน่าจะมีกบปะ ฮะ
พ่อถือดีๆสิเดี๋ยวมัน
แถวแถว แถวนี้เยอะกบอ่ะ เออ แต่นี้ก็นี่
อุ้ย
เคลียร์เคลียร์ เฮ้ยเฮ้ยมันกบวะ
ใช่ปะ ใช่ปะ ใช่ปะ
ผมจะชะเง้อตาอย่างเมื่อกี้เนี่ยโผล่
อะไร
พ่อเป็นวานด้า
อุ้ยกบกบกบ อุ้ย ใช่ปะ อุ้ยไปก่อนนะ
ไม่ได้ไม่ได้ตัวใหญ่ด้วย
อุ้ยใหญ่มาก
หืม
เมื่อกี้ตรงนี้กระโดดลงไปตัวหนึ่งตัวเบ้อเร่อเลย
นี่นี่ตรงนี้ตัวเบ้อเร่อเลยโฟน นู่นนู่นโฟนมาดูทุกคนทุกคนผมจะให้ตาดูตากบนะครับ โอ้ยมุบลงไปแล้ว ตัวใหญ่มากเลย
ไม่ทันอ่ะ
ไม่ทันไม่ทัน
อุ้ยสามตัวแล้วอ่ะ
เหรอ
ตรงนู้นแล้วตัวตาเบ้อเร่อเลยใช่
ตรงนี้ ตรงนี้สามตัวเลย
ตรงไหน
เนี่ยตรง
เมื่อกี้กระโดดลงไปนี่ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นอีก
เนี่ยตรงนี้
นี่ไงขึ้นลอยลอยขึ้นมาแล้วน่ะทุกคนดูในน้ำนะครับในน้ำที่ลอยตานะโฟนเห็นปะที่มันลอยตากระพริบนะเห็นปะ
ตัวหนึ่ง อ๋อ
หน้าตากบนะครับ
เป็นตาแดงๆ
โฟมซูมเออซูมไปเห็นไหม
ไม่น่าเห็นนะ
หน้ามันกระพริบตาอยู่เห็นปะ เห็นไหม ในน้ำ ไปไปเผื่อมันได้เผื่อได้
ทุกคนระวังนะคะ
ไม่โผล่หัวเลยนะ แทงมั่วไหม อุ้ยนู่นนู่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ติดมาแล้วไง
เมื่อกี้เนี้ย
ใช่เมื่อกี้หน่วยเหมือนติดอ่ะ
มันดิ้นใช่
มันดิ้นหล่นลงไป
ใช่
เฮ้ย
ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่มากเลย
มันไม่ไหนแล้วอ่ะ
ไปเลยตัวนี้ตัวใหญ่ ตาโปดเลยลอยโปดเลย
ดำดำนี่มันปิงเหรอ
มันดำน้ำเก่งกบอะ
ปิง
ใช่เหรอคะ
น่า
หอยค่ะ ที่มันขยับอยู่นะ
เหรอ
หอยคันค่ะ เขาเรียกว่าหอยคัน
นี่ดำดำเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ดำๆเนี่ย เม็ดข้าวเน่าค่ะ
อือหืออากาศเราไม่ดี
น่าเลยอ่ะ
เนาะ
น่าได้จัง
ตาใหญ่ตาลอยตาโป้นเลยตัวใหญ่ตัวนี้ หน้าลอยอยู่ตรงนู้น ไป เดี๋ยววันหลังเราจะ มาทำคลิปดักกบกันนะครับผมเตรียมที่ดักไว้แล้ว เรามาดูว่าวันนี้เหมือนมาดูทำเลนะว่าตรงไหนจะมีกบดีนะ ตรงนี้มีดีนะครับดักหลายๆจุดเลยตรงนี้ไป
ระวังหลุมนะคะ
โอ้ เหมือนเมื่อกี้เหมือนเหมือนก็โดนแทงนิ่มๆเนาะคนเนาะ
ใช่
เหมือนดิ้นตุ๊กตุ๊กตุ๊กใช่ป่ะเขาไม่
หลุม ระวัง
รอยรอยมันมันนั่งเละเลยป่ะ
ระวัง
ตัวดีๆด้วยกบอะได้
ได้สามตัวแล้วค่ะ ค่ะ
ใครคุยใคร
แม่จ๋า
ตัวใหญ่ด้วย เฮ้ยเฮ้ยนี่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 เห็นเลยเลยโอ้โหกบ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 นู่นนู่น
เออ หุย อุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่อพ่อพ่อ
หลุดได้ไงอ่ะ
พ่อยิงไม่โดนอ่ะ
ยิงไม่โดน
โดน โดน
โดนแต่ว มันมันโดนตรงขา
มันไม่นี่
มันที่มันโดนมิน
น่าจะฉีก น่าจะโดนหมิ่นแล้วไม่เข้าเนาะ
โอ้โห ทุกคน อดกินเลย อืม หมดเลย
หมดท่าหมดท่า
เดี๋ยวนะ หมดท่า เดี๋ยวรับก่อน
ให้มันคมเนาะ
ก็แทงหินมาที่นี่หมดเลย
ไม่เป็นไรเราเอาไม่ได้ เขาแม่งเขาแม่ง
Come on come on
เกรเวียอ่ะ
ติดเงี้ยงเดียวนะครับเมื่อกี้นี้
ใช่ เมื่อกี้น่าจัดจังเลยอ่ะ
แล้วเงี้ยงคู่เลยเนี่ย เด็กทู่เลย อือหือ แทงโดนหิน จะแทงเข้าไหมเนี่ยตอนนี้
เข้า
ไปเข้ากว่าไป
แม่งมกแม่ง
ขึ้น
เล่น ปิดไฟก่อน เขาจะหาว่าเราไฟแรงเกิน โอ้โหเปียกแฉะเลย
ก็ไม่เคยอะเนาะ
หลบหลบออกไป
เวลา เวลา ระหว่างรอเราก็ดู เกือบแล้วอ่ะ
อืมตัวดีด้วย
อืม
มันติดซี่เดียว กาดพ่อดาดห่างไปหน่อย มันก็เลยติดซี่เดียว กบมีตรงนี้รู้แล้วว่ามี พระโฟน ไม่มีที่ฝั่งเห็นหรอ
ข้างหน้า เฮ้ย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 
เฮ้ยโอ้ ทุกคน
เฮ้ยได้เลย
เราได้แล้วเราได้แล้วได้แล้วโฟนส่องไฟหน่อยส่องไฟหน่อย
ได้ได้แล้วได้แล้ว
ได้ อันหนึ่งนะ
นี่
เฮ้ย
เราเราไม่ต้องแล้วรถเหยียบ
โอ้โห
เราได้แล้ว
มันตายเลยปะเนี่ย
เพิ่งตาย
โอ้ย
โอ้ยยังไม่ตายดีเลยยังดิ้นอยู่เลย
อุ้ย
อ๋อ
นี่ โฟนโฟน นี่นะ ยังดิ้นอยู่เลย
รถกระบะ
รถกระบะเหยียบ
รถกระบะก่อนหน้านี้แน่เลยที่ไปก่อนหน้าเราครั้งหนึ่งอ่ะ
แต่ขามันหัก
สี่ตัวแล้วนะทุกคน
สี่ตัวแล้ว
อุ้ย
สี่ครับสี่นะ
อุ้ยแต่ตัว ตัวที่โดนเหยียบใหญ่วะ
สี่ตัวเท่ากัน กบรุ่นนี้เหมือนตัวเท่าๆกันเลย ไป แหมถ้าเราไม่มาก็ไม่ได้นะ
เออ
ได้เพราะว่าเราเหยียบ
ดี
หนูว่าเห็นแล้วแต่คิดว่าเป็นก้อนหินก้อน
ดี เออ
เหรอ
ดิน
เมื่อกี้หนูเลือกไปเห็นพอดีด้วย
ว่าเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยนี่ไงขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเก็บตัวเราไป เก็บตัวเราเลยลุง ไปแล้วทุกคนโดดลงน้ำตุ่มไปแล้ว ได้
แต่ว่าเขาตั้ง
พอใช้โคเปล่า
เอาไม่ใช่
หลังแล้วเราต่อ นี่กบนี่ กบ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  โอ้โห
ไปเลย
ลงน้ำไปเลย
ไป
ไป ตัวใหญ่ด้วย
ใหญ่ใช่ไหม
นี่นี่นี่ขึ้นมานี่เลยผมไปเลยเลย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ อุ้ย ไปไหนเลย
ต้องไปดูฝั่งนู้นอ่ะ อันนู้น
เฮ้ยกบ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 
พอมาพอเร็ว
ไปเลย โดดลงน้ำไปเลยทุกคน
น้องฝนวิ่งไล่ตาม
ทุกคนกวดจีเลยนะครับไป
วิ่งสี่คูณร้อยเลย
เกือบได้แล้วว่ะ
อืม อีกนิดเดียวเอง
ขึ้นดิ
ไม่คิดว่าจะไปโผล่ตรงนั้นไง
เออ
หนูคิดว่าจะไปโผล่ตรงนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดหนูไปอยู่ตรงนั้นหนูจับได้แล้ว
มันไม่กล้าห่างถนนไกลนะกบอ่ะมันจะอยู่เลาะๆริมๆถนนเหมือนมันรู้ว่ามีมีภัยอะไรมันก็รีบกลับ เฮ้ยทุกคนเราเจองู
อุ้ย งูอะไรยัง
เนี่ยเขาเรียกงูแสงอาทิตย์ งูพันธุ์นี้มีประโยชน์นะน้องโฟนเจออย่าไปทำร้ายอย่าไปทำลายมันนะมันไม่มีพิษนะ และงูพันธุ์นี้มันกินงูมีพิษมันกินงูเห่ากินงูจงอางกินงูที่มีพิษเป็นงูกินงู งูแบบนี้มีประโยชน์เจอห้ามทำร้ายห้ามทำอะไรมันเด็ดขาด
พระ พระ หนูจับได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้มันเขาเรียกงูแสงอาทิตย์เราไปกัดจับมันไม่ได้เผื่อมันจะมีเชื้อโรคอะไรกัดแล้วโดนเราจะเจ็บเนี่ยเนี่ย
ได้
มันจะเป็นเงาเงานะมันจะเป็นเงาเงานะทุกคนเนี่ยเป็นเงาเงาเงาสะท้อนเนี่ย มันไม่ทำร้ายคนหรอก มันเชื่อง
ไม่ไม่หนีด้วยอ่ะ
ไม่เชื่องไปงูแสงอาทิตย์ไปปล่อยมันเถอะให้มันไปหากินของมัน แต่ครับทุกคนคลิปนี้เราก็ได้กบมาสี่ตัวเนาะ
นี่
ขอแกงแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราแกงกัน ค่ะคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายไฟมันแยงตาทุกคนนะส่องไปไม่ได้นะครับ
บ๊ายบาย
ไปกลับบ้านกัน